จากจังหวัดสกลนครนะคะพาไปเที่ยวต่อกันที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์เปิดงานเทศกาลมหกรรมผู้ไทยนานาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างยิ่งใหญ่โดยมีชาวผู้ไทยจากจังหวัดต่างๆและชาวผู้ไทยจากประเทศเพื่อนบ้านเช่นสปป.ลาวและเวียดนามเข้าร่วมงานค่ะ ที่สวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาใต้อ่างเก็บน้ำห้วยสายนาเวียงตำบลคุ้มเก่าอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานเปิดงานเทศกาลมหกรรมผู้ไทยนานาชาติสานสายใยวัฒนธรรมผู้ไทยสู่วัฒนธรรมอีสานฮีตเก่าครองหลังซึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์จัดขึ้นโดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการนักท่องเที่ยวและชาวผู้ไทยจากจังหวัดต่างๆรวมไปถึงจากประเทศเพื่อนบ้านเช่นสปป.ลาวและเวียดนามเข้าร่วมงานและก็ได้เข้าร่วมการฟ้อนผู้ไทยเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ
ทางนี้นะครับก็เพื่อเป็นการฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีศิลปะและวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ ให้เยาวชนรุ่นใหม่นะครับได้ศึกษาสืบสานและเปลี่ยนเรียนรู้วิถีชีวิตชาวผู้ไทยในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านรวมถึงเผยแพร่อัตลักษณ์เอกลักษณ์ของชาวผู้ไทยให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมให้เกิดนวัตกรรมด้านการพัฒนาน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสามารถนำไปใช้กับวิถีการดำรงชีวิตของชาวผู้ไทยสร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน โดยกิจกรรมภายในงานเทศกาลมหกรรมผู้ไทยนานาชาติสานสายใยวัฒนธรรมผู้ไทยสู่วัฒนธรรมอีสานฮีตเก่าครองหลังตลอดการจัดงานนะครับรวมห้าวันห้าคืนเนี่ยประกอบด้วยการสาธิตการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนผู้ไทย ซี ซี พอต สินค้า โอ ท็อป ทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับการแสดงนิทรรศการภาพถ่ายวิถีผู้ไทยการแสดงศิลปะวัฒนธรรมผู้ไทยจากชุมชนและสถานศึกษาการประกวดกลองยาวการเสวนาวิชาการฮีตเก่าคลองหลังวิถีผู้ไทยในเวทีโลก ขบวนแห่วัฒนธรรมผู้ไทยสิบสี่ขบวนพิธีเปิดงานการแสดงแสงสีเสียงสุดอลังการการแสดงฟ้อนผู้ไทยกว่า หนึ่งพัน คนการประกวดอาหารพื้นบ้านการประกวดข้าวเหนียวเขาวง การประกวดข้าวแดะงานะฮะการประกวดรำวงย้อนยุคการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านผู้สูงอายุกิจกรรมพาแรงการเดินแบบผ้าไทยโบราณ และการประกวดธิดาผู้ไทยนานาชาติครับ
ยิ่งใหญ่สวยงามตระการตาจริงๆนะคะสำหรับงานมหกรรมผู้ไทยนานาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
อย่างข้าวแดกงานี่ผมก็ไม่รู้จักนะรวมถึงกิจกรรมพาแรงนี้เป็นยังไง
เนี่ยเราต้องไปลองค่ะ ข้าวแดะงานะคะก็จะเป็นลักษณะของข้าวที่นำมาใช้ครกนะคะบดบดตำตำให้ละเอียดค่ะแล้วก็นำไปผสมไปคลุกเคล้ากับงา
ครับ ครับ
แล้วก็จะผ่านขั้นตอนกระบวนการต่างๆคุณรัชตะต้องลองไปชิมค่ะ
อ๋อ จะทำคนละอย่างกับข้าวเม่าใช่ไหมครับ
คนละแบบค่ะแต่คล้ายๆกัน
อ๋อ ครับ
นะคะ